เมื่อเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพ สี่ เชียงของห้วยทราย ร่วมกับรองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เปิดสภาว่าการกระทรวงมหาด
มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลรายงาน โดยสะพานแห่งนี้มีความยาว สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งของไทย ลาว และจีนตอนใต้ ส่วนที่เวทีนางเลิ้งนายสุเทพเทือกสุบรรณเตรียมขึ้นอ่านแถลงการอีกครั้งท่ามกลางมวลชนที่รอฟังความชัดเจน ติดตามรายงานสดกับคุณอัญชลีอริยกิจเจริญจากเวทีนางเลิ้งครับ คุณอัญชลีครับ
ค่ะคุณวิสาทคะขณะนี้นะคะมวลชนอยู่ระหว่างฟังคำแถลงจากโฆษกกปปสค่ะถึงท่าทีความเคลื่อนไหวนะคะหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นไม่สั่งถอนกำลังตำรวจกลับที่ตั้งค่ะ ขณะนี้นะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปสอยู่ระหว่างแถลงนะคะซึ่งเบื้องต้นค่ะมีสองหัวข้อหลักสำคัญและหนึ่งในนั้นก็คือท่าทีเคลื่อนไหวของมวลชนนะคะหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่สั่งถอนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับสู่ที่ตั้งตามปกตินะคะตามคำสั่งของกปปสฉบับที่สองซึ่งประกาศไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ให้เวลาจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าจะมีการเคลื่อนขบวนเหมือนกับเวทีราชดำเนินหรือไม่นะคะส่วนบรรยากาศที่เวทีปราศัยขณะนี้ค่ะเป็นการเปิดเทปปราศัยย้อนหลังของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสให้มวลชนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแกนนำจะมีการประชุมและประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งรายละเอียดเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอัญชลีครับขณะที่นายถาวรเสนเนียมยืนยันนะครับว่ามวลชนกปปสเตรียมจัดทัพเคลื่อนขบวนอีกครั้งในวันนี้แต่ยังไม่เปิดเผยสถานที่และเวลา